ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 0804141669 0850876581 ค่ะ รีวิวรถไถอิเซกิเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รีวิววันที่ 28 มิถุนายน 2568 ค่ะ อิเซกิ NT 554 คันนี้จดทะเบียนปี 60 ค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนลอยเรามีให้ครบนะคะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนของ วิเชียรมาให้นะคะ ใบ 24 นิ้ว 24 ผานเดี๋ยวนะผาน 1,500 1,600 เป็นผาน 6 นะคะ ยางก็ถือว่าเป็นยางสวยทั้ง 4 เส้นค่ะ ตัวนี้ 2,000 กว่าชั่วโมงค่ะ ราคาเบาๆเพียง 299,000 บาทค่ะ
54 แรงม้า
54 แรงม้านะคะ ตัวนี้ 299,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ จะจบหน้าร้านจบออนไลน์ค่ะ ก็ได้ สตาร์ทเลยปะ ก็ได้ทุกแบบเลยนะคะ ร้านของเราก็เปิดทุกวันค่ะ 8 โมงเช้าไปจนถึง 17.30 น.ไม่มีวันหยุดค่ะ สามารถเข้ามาชมมาทดลองขับที่หน้าร้านของเราได้ตลอดเลยค่ะ หากลูกค้าที่อยู่ไกลไม่สามารถที่จะมาดูรถได้ก็สามารถแอดไลน์เบอร์โทรแม่ค้า วิดีโอคอลดูรถ ขอเอกสารต่างๆได้นะคะ ตัวนี้เรามีบริการจัดส่งให้ ทั่วประเทศเลยค่ะ แต่ว่าระยะส่งฟรีของเราไม่เกิน 300 กม.ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ได้ 54 แรงม้าเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ ค่ายสีน้ำเงินอิเซกินะคะ ปี 60 ด้วย ระบบไฮดรอลิกก็ขึ้นลงปกตินะคะ บอดี้ต่างๆ เปลือกหลังคาค่ะ ก็ยังสวยค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูระบบไฟให้อีกทีนึงนะคะ ค่ะ ชุดโฟวินหน้าก็แน่นดีนะคะ ตัวนี้ใบเกตหน้านี้รถ 2,000 กว่าชั่วโมงก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้น้อยแต่ก็ไม่ได้มากอยู่ในระดับกลางๆค่ะ ให้เปิดไฟดูหน่อยติดไหม ไฟหน้าติดนะคะ ไฟหน้าติด ไฟท้ายไฟเลี้ยวติดหมด ไฟส่องผานติด แล้วมันมีไฟอะไรข้างหน้านะ สปอตไลท์อะไรไม่แต่ติดนะคะ
ค่ะ
ออก อ๋อเดี๋ยว ออก ชุดไฟนี้ติดหมดเลยนะคะ ตัวลากสาลี่ก็มีให้ค่ะด้านหลัง อ๋อ <laughs> ตัวไอ้นี่เขาเฉยๆ ไฮดรอลิกหน้ากระบอกก็แห้งดีนะคะ ไม่มีซึมค่ะ ระบบหม้อน้ำปกติดีค่ะ ชุดล้อล่ะป๊า ล้อแน่นดีค่ะ ลูกปืนแน่น ลูกหมากแน่นนะคะ โฟวินแน่นค่ะ ตัวนี้ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เครื่องดีไม่มีอายนะคะ เครื่องแน่นๆนิ่งๆเลยค่ะ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
สีถ้าคานล่างนะครับ
ค่ะเก็บสีพวกชุดคันล่างนะคะ
อ๋อฝั่งนี้แน่นลูกหมาก อะไรก็แน่น
ลูกหมากแน่นฝั่งนี้แน่นหมดค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรจากหลังเสื้อมาน่ะ เนี่ยนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาหาแม่ค้าได้เลยค่ะ 0804141669 ค่ะ แล้วก็หากไม่ชอบค่ายอิเซกิแต่ว่าบังเอิญผ่าน มาเจอรีวิวคันนี้เนาะทางร้านของเราก็ มีรถไถคูโบต้าอีกหลากหลายรุ่นเลยนะคะ สต็อกหน้าร้านอยู่ 20 กว่าคันนะคะ ตั้งแต่ 45 แรง 36 แรง 32 แรง 40 แรง 50 แรง 47 แรงนะคะ กลุ่มรถฟอร์ดก็พอมีให้เลือกอยู่ค่ะ อยู่แปลงนี้ แล้วก็ข้างบนเป็นหน้าร้านของเรานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับคลิปผ่านทางช่อง YouTube ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ เจ้าของร้านรีวิวรถไถเองนะคะ หากเห็นคลิปจากช่อง YouTube ค่ะ จบผ่านทางช่อง YouTube แม่ค้ามีโปรโมชั่นลดให้คันละ 10,000 บาทนะคะ เอกสารชุดโอนลอยมีให้ครบ แต่ว่าทางเราไม่ได้โอนให้นะคะ ราคาคันนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ 289,000 บาท เฉพาะFC หรือว่าเฉพาะลูกค้าที่เห็นมาจากทางช่อง YouTube เท่านั้นนะคะสำหรับโปรลดให้ 10,000 บาทค่ะ เดี๋ยวจะไปรีวิวตัวการทำงานของ L47DT คานโค้งอีกคลิปหนึ่งคลิปต่อไปนะคะ